นี่ก็จะมาปักเบ็ดนะครับ ค่ำคืนนี้ครับลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าหมายนี้จะได้กี่แต้มสำหรับวันนี้นะครับ เป็นหมายใหม่นะครับหมายนี้ยังบ่เคยมานะครับ ปักเบ็ดครับไปแล้วสักกำนะครับ เป็นว่าปักปักไปนะครับ ปักไปปักไป ไฟดับนะครับ แบตเตอรี่ช็อตนะครับ แบตเตอรี่ช็อตก็เลยโทรศัพท์นะครับให้เขาเอาแบตเตอรี่ชุดใหม่มาให้นะครับ ยังไม่ได้ยามสักรอบเลยนะครับ บ่เซ็ตครับก็ใส่คงจะประมาณนี้ครับ อันนี้คงจะบ่ใส่นะครับ โอ้เสียดายครับบ่แล้วสักกำ ค่ำก่อนนะครับเดี๋ยวจะเดินดูรอบแรกนะครับที่นี่ นี่ก็จะเป็นรอบแรกนะครับที่จะเดินดูนะครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าค่ำคืนนี้จะได้กี่แต้มนะครับหมายนี้ครับ หมายไม้นะครับหมายนี้ครับบ่เคยมาใส่เลยนะครับ โอ้แมงเยอะนะครับ แมงยักษ์แมงนักแมงนัก ครับหมายนี่จะมีตัวหรือไม่มีปลาอะไรนี่ โอ้ปลาดุกครับปลาดุกแต้มแรกนะครับ มันมันมันนะครับ แต้มแรกมาแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ครับเสียดายครับเบ็ดปักบ่หมดนะครับ ปลาอะไรเอ่ย ปลาช่อน ใหญ่ตัว ห้ามรุดนะเว้ยห้ามรุดนะเว้ยแต่ปลาช่อนใหญ่อยู่นะครับ มัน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  โอ้ปลาอย่างนี้ครับ อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่ ปลาอย่างนี้ปลาดุกปลาดุก โอ้ใหญ่อยู่ครับใหญ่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 อย่าหลุดนะครับอย่าหลุดนะครับขอร้องขอร้องโอ้ตัวใหญ่ใหญ่ขึ้นขึ้นถนนดีกว่า เข้าถนนดีกว่า ไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าเสี่ยงเอาความปลอดภัยไว้ก่อน ตัวใหญ่นะครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัว นี้ใหญ่เลย ใหญ่หรือไม่ใหญ่ใหญ่หรือไม่ใหญ่ดิ้นแรงจังตัวนี้ใหญ่โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ มัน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 นะครับ ครับสังเกตนะครับก็เข้าดินนะครับ ดินจะอีบ่พลาดนะครับนี่นะครับ ไม่พลาดแต่อย่าหลุดกันแล้วกันนะจ๊ะ โอเคผ่านนะครับ มันมันมานะครับปลาดุกครับ ดุกปลาดุกเอาอย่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 า รอบเดียวนะครับ ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ หมานอยู่นะครับหมานอยู่หมานหมาน สวัสดียามเช้าๆครับสำหรับวันนี้ก็ วันที่สิบห้านะครับสิงหา วันนี้ก็จะมายามเบ็ดนะครับเนื่องจากเมื่อคืนก็ใส่เบ็ดละไว้นะครับหรือว่าใส่เบ็ดทิ้งไว้เมื่อคืนได้นักนะครับเมื่อคืนได้นักอยู่ ครับหมายนี่ครับก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับเช้านี้ครับจะได้กี่แต้มนะครับ ป๊าดหลังนี้เนี่ย ผมว่าถ้าจะบอลถ้าจะหลุดไปแล้วนี่ เพราะมันติดเด้ จะรุดหรือจะอยู่นะครับ คุณไปด้วยกันนะครับ ถ้าจะบอลเหลืออะไรก้านี่ หวันเกิน บรรยากาศนะครับของเช้าๆมายามเบ็ด นี่นะครับดูลักษณะที่เขาถูก นี่โอ้ตัวใหญ่ครับโอ้ปลาดุกใหญ่ โอ้นี่ใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่จริงๆ ขออนุญาตปลดเบ็ดก่อนนะครับเนอะปลดปลาก่อน ครับตายเลยนะครับ มันกินปลาครับปลาที่ ในท้องนี่ก็คือปลานะครับกินปลา หลังนี้ หลังนี้ก็มีอยู่ปลาดุกอ้าวปลาดุกน้อย ครับ